It's not a starry sky.
ค่ะวันนี้เราจะไปวัดสุทัศน์
ค่ะวันนี้เราจะไปวัดสุทัศน์
ตอนนี้เราอยู่ซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบแปด กำลังจะรอรถสาย แปดสิบสอง ไปลงวัดโพค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังรอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้าถึง อ่า อะไรนะ
วัดสุทัศน์
อะไรนะวัดสุทัศน์เออเดี๋ยวจะถ่ายอีกรอบ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปวัดสุทัศน์
ตอนนี้เป็นเวลาอ่าเจ็ดโมงสามห้า ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปวัดสุทัศน์กันนะคะโอ้ย
ไปกันเลย
ก็ใช้ประมาณ ใช้เวลาประมาณสามสิบนาที เพื่อนฝั่งนู้นเขานัดประมาณแปดโมงก็ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย เออ ก็จะถ่ายบรรยากาศ เรื่อยๆระหว่างเดินทางไป กัดจบเลย
ไปกันเลย
คือเส้นทางที่ไปโอ้ยค่อนข้างโคลงเคงเล็กน้อย อันนี้คือเพื่อนของเรา ส่วนคนนี้ก็หลับอย่างสบาย ระหว่างเดินทางไปนะคะ อ่าน่าใช้เวลาประมาณสามสิบนาที
นี่เราก็ถึงวัดสุทัศน์แล้วนะคะ
นี่
รอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งกำลังจะมาค่ะ
ใช่ คือตอนนี้นั่งสองต่อก็คือตอนแรกนั่งสาย
แปด
รถเมล์แปดสองใช่ แล้วก็มานั่ง
รถตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กๆแล้วก็มาส่งถึงหน้าประตูเลย อ่ะเดี๋ยวเรารอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งกันนะคะ
ดูดิ หมุนทางไหน
ทำไมตัวละครมันเราไปทางนี้วะ มันควรจะเป็นซอยนี้ป่ะ
เอาไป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 ดู
ตอนนี้เราก็ได้มาเจอกันแล้ว
เจอกันแล้ว หลังจากที่ฝั่งนี้หลงไปที่วัดอะไรนะ อะไร
วัด
อะไรสักอย่าง
นั่นแหละ
นั่นแหละ ซึ่งเออก็เดินวนกว่าจะเจอตรงนี้ ก็พบกันแล้วค่ะ
ไปเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดู อะไร
บรรยากาศ บรรยากาศรอบๆ
อืมบรรยากาศรอบๆเราก็จะไปเดินไปไปไป ไม่น่าจะตั้งแต่ตรงนี้
วัดสุทัศน์ สร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เป็นวัดประจำรัชกาลที่แปดค่ะ
เราก็จะต้องเสียงเบาๆ
ส่วนนี่คือพระศรีสักกายมุนีค่ะ เป็นพระพุทธรูปหล่อทองสำริดองค์ใหญ่ที่สุด นิยมสักการะเพื่อเสริมดวงชะตา สิริมงคล คุ้มครองรักษา และปัดเป่าโรคภัยต่างๆ
มีแค่ยี่สิบทั้งกระเป๋า
ตอนนี้เราจะไปพิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราชกันนะคะ ก่อนหน้านี้ได้มีคนเปิดวิดีโอให้ดูเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาต่างๆ ข้างในก็จะมีพุทธรูป สมุดข่อย และก็วัตถุต่างๆค่ะ
โอ้เพราะว่าสมเด็จพระเทพท่านเสด็จมาเปิดวันที่หกธันวาปีที่แล้ว ก็มีความพิเศษตรงที่ว่าปกติสมุดเซ็นเยี่ยมเราก็จะเห็นว่าเป็นอย่างนี้สมุดแบบปกติ แต่ด้วยความที่สมเด็จพระเทพเนี่ยท่านจบ อักษรจุฬาแล้วก็ท่านต่อปโทที่ศิลปากร สาขาภาษาตะวันออกก็คือภาษาที่อยู่ในเอเชียเราเนี่ยเป็นภาษาโบราณ ท่านท่านเรียนเรื่องจารึกโบราณอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ แล้วก็เลย ทำเป็นสมุดเหมือนลายไทยสมุดไทยเหมือนสมุดไทยเป็นสมุดข่อย ให้สอดคล้องกับที่ท่านเรียนจบมา ก็เลยเป็นสมุดเซ็นที่พิเศษหน่อยพร้อมกับปากกาที่ท่านเซ็นเป็นที่ระลึกนี่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
อันนี้ก็คือลายมือท่านเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ลายมือมีเฉพาะแค่แค่ตัวลายเซ็นคือลายพระหัตถ์ท่านแค่นั้นแต่นี้ก็มาเขียนเขียนเขียนไว้รออ่ะเขียนไว้รอเพื่อให้ท่านมาเซ็น
อืม
ทีเดียว
อืม
อะไรเงี้ย เพราะว่าเครื่องบูชาทั้งหลายเนี่ย ปกติเราจะเห็นว่าเป็นทองเหลืองเป็นเหล็กเป็นทองคำเป็นอะไรเนี่ยที่เราเห็นกันทั่วไปตาม ที่ราชสำนักใช้หรือว่าตามที่วัด อื่นๆหรือที่ในในพิธีอะไรที่เราเห็นเนี่ยทั่วไปหรือบางทีเป็นกระบะไม้เดี๋ยวไปชี้ให้ดูว่ากระบะไม้เป็นไงคล้ายๆกัน แต่ว่า ในช่วงนี้ เราก็เริ่มมีแก้วแล้ว จริงๆแก้วเนี่ย มันก็มาตั้งนานแล้วใช้มาตั้ง ตั้งนานก่อนหน้านั้นแต่การที่ทำเป็นเครื่องสักการะประเภทที่ใช้แก้วทำเนี่ยมันไม่มีคือแก้วเนี่ย ส่วนมากก็เป็นฝรั่งใช้เราก็ใช้ไม้ใช้อะไรกันก็ว่ากันไปแต่สมเด็จพระสังฆราชแพรเนี่ยท่าน มีการ คิด create ว่า น่าจะเอามาทำเป็นเครื่องสักการะได้โดยใช้แก้วนี่แหละท่านก็สั่งเครื่องแก้วไปเพราะว่าเดิมเราไม่มีเครื่องแก้วแบบสักการะใช้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเครื่องแก้วเราเนี่ยก็มีอายุทั้งสิ้นนะก็ ไม่ต่ำไปกว่าห้าสิบปี เพราะว่าสมเด็จพระสังฆราชท่านสั่ง ท่านสั่งร้านที่เป็นยุโรปเพื่อมาทำเครื่องแก้ว เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามีของแปลกฝรั่งไม่ใช้อย่างอันอันตรงกลางเนี่ยที่มีเหมือนเชิงเชิงเทียนแล้วก็เชิงดอกไม้อะไรนั่นน่ะ อันนี้คือเครื่องสักการะแบบไทยแต่ว่าใช้แก้วอย่างฝรั่งเราจะเห็นได้ว่ามันมีความผสมผสานกันระหว่างทั้งไทยและฝรั่ง ก็กลายเป็นความเข้ากันได้ดีอีกเหมือนกัน
สวยมาก
มีหลายสีนะจริงมีหลายสีมีทั้งสีแดง อย่างเช่นสีแดงแบบแคนเบอรี่สีน้ำเงินสีเขียว ซึ่งเป็นสีนิยมในสมัยนั้น ก็ถือว่าเป็นของใหม่มากสมเด็จสังฆราชท่าน ท่านก็มักจะประทานของเหล่านี้ให้กับวัดที่ไม่มีในช่วงที่ท่าน ดูแลวัดต่างๆหรือเป็นสมเด็จพระสังฆราชท่านก็ประทานให้คือมอบให้กับวัดที่ไม่มีนั่นแหละเพราะฉะนั้นจะเห็นว่านอกจากที่ท่านจะนำของสมัยใหม่มาใช้ก็เหมือนกับเป็นการมีน้ำใจของท่านนะ ท่านก็มีกรุณาของท่านที่ท่านอยากจะให้วัดได้ใช้ของดีๆด้วยเพราะของนี้เป็นของพิเศษที่ไม่ใช่หมายถึงว่าอภินิหารลอยได้นะแต่หมายถึงว่าเป็นของใหม่ในเวลานั้น
นี่คือพระพุทธเศรษฐมุนี หรือหลวงพ่อกักฝิ่น นิยมกราบไหว้เพื่อขอขมากรรม ถอนคำสาบาน หรือปลดล็อกสิ่งผิดพลาดในอดีตเพื่อให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ
อันนั้นเพื่อนเรานะคะกำลัง ท่องบทสวด ตอนนี้พวกเราก็จะมาหาของกินกันเนื่องจากหิวมาก เออ นั่นแหละ หิวข้าวค่ะ
มากินข้าวกันค่ะ จากเที่ยววัด นี่ค่ะรสชาติเป็นไงคะรสชาติเป็นไงคะนิชานิชารสชาติเป็นไง อร่อยอร่อย
อืม
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยยัง
แน่นอนนะคะ
ยังไม่ได้กินค่ะน่ากินมาก เป็นไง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 อร่อยไหมอร่อยไหมมีความอะไร มีคนไม่สบายมา กินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ อันนี้หน้าเนื้อเป็ดสักอย่าง อันนี้อะไรคะ สรุปจำชื่อเมนูได้
ข้าวซองไก่
อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ อ่าทุกคนอร่อยหมดรสชาติก็ อร่อยแหละเนาะ เดี๋ยวมารีวิวอีกทีนึง หลังจากกินไปก็รู้สึกได้เขามีความเค็มไม่ใช่ละ อันนี้มีความจืดๆนิดหน่อย อันนี้ก็เป็ดอะรสชาติแบบเป็ดอะเรียกว่าอะไร ประมาณนั้น feel นั้น รสชาติเป็นยังไงคะ
ของแม่ก็อร่อยมากเลยนะคะ
เต็มสิบให้
ปกติ ปกติอะถ้าเราไปเหนือเราจะได้กินนะ แต่ที่นี่คือเดียวกับสยาม
อ่า
เพราะฉะนั้นจึงอร่อยมาก
เต็มสิบให้เท่าไหร่เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้สิบเลยค่ะ
เต็มสิบให้สิบเขากินได้ค่ะอ่าเต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
เออโอเค
เต็มสิบให้เก้าค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร เออ
อีกหนึ่งไว้ทำอะไรคะอีกหนึ่งไว้ทำอะไรคะ
อันนี้อันนี้เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
เก้า
เพราะอะไรคะเพราะอะไรคะ
เราไม่กินเผ็ด
โอเค ฝั่งนู้นล่ะฝั่งนู้นล่ะ น้องยาย่าโยโย่ของเรา
ยาย่ากินหมดแล้วค่ะยาย่ากินสะอาดเลยไม่เหลือสักชิ้นเลย
เกลี้ยงนะคะเกลี้ยงเลย
โอ้
ตั้งอร่อยแน่เต็มสิบเท่าไหร่คะ
ให้กี่คะแนนนะ ไม่เป็นไรค่ะคนไทยอาจจะพูดไม่ค่อยได้คนไทยพูดได้น้อยหน่อย
เต็มสิบ อ่า ชมพู่เต็มสิบให้เท่าไหร่ กินอะไรคะกินอะไรคะ รสชาติเป็นไง
หน้าตาคนนักรีวิวเลย
โอเคเลยนิชานิชาเต็มสิบให้เท่าไหร่ นะเจ็ดเจ็ดเพราะอะไรเพราะอะไร เอาโอเคเลยฝั่งนู้นล่ะมองไม่เห็น พิมพ์พิมพ์พิมพ์เต็มสิบให้เท่าไหร่ ให้แปดเพราะอะไรคะ อะไรนะคะ จืดโอเคเลยเต็มสิบให้เท่าไหร่คะคุณแม่ คุณแม่น้องหยก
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 ค่ะ
เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
เก้าจุดห้าเลยค่ะ
เพราะอะไรคะ
จุดห้าไปทำอะไรคะ กรอบกินยากนิดนึง
โอเค โอเคเลยทุกคน happy อ่า ไปกินข้าวต่อ
รีวิวด้วยตอนนี้ตอนนี้เรามาทานข้าวที่ไหนคะตอนเที่ยง
กินที่ไหน
ดิโอลด์สยามค่ะ
ดิโอลด์สยามห่างจากวัดสุทัศน์ก็
ประมาณห้านาทีค่ะ
ประมาณห้านาที
ค่ะ
เพราะว่า ประมาณนั้นแต่ก็อร่อยกินได้ค่ะ
ใจเย็นค่ะ
โอเคเลย
อ่าเร็วบุ๊ก ถ่ายข้างหน้ากันค่ะอ่า ไปดิลูกเดินตามแม่ไป แมวแมว
นี่คือของหวานค่ะ รสชาติก็อร่อยรสชาติพอดีเลย
เราลูกเราเยอะไง ทำไม ใช่ใช่ว่าถ่ายกับลูกเราด้วยเอาเราให้องค์เช็คอินอะไรอย่างงี้
หลังจากที่เราได้ไปดิโอลด์สยาม เราก็ได้มาที่ฟาร์มทูเทเบิลทุกคนก็
มากินไอติมกันนะคะคนละหนึ่ง
กินหมดแล้ว
ใช่
อร่อยมาก
ก็เสร็จทุกอย่างแล้วก็จะกลับบ้าน ขอจบคลิปแค่นี้แล้วกันเนาะไป